ครับมาจากดูมันดิครับ
นี่สองค่ะ สุดยอด สุดยอด เสียงดีแบบไม่มีตกนะคะ เชิญคนที่สามเลยค่ะ
ครับผม
ยังไง
กอดผม จริงๆแล้วผมไม่ชอบให้โดนกอดครับผมชอบ ไปกอดซะมากกว่า
โอ้โห มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ
มีตัวอย่างเหรอครับตัวอย่างต้องให้พี่โทกับกล้องโชว์ครับ ครับประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
นุ่มนุ่มครับนุ่มมาก
นุ่มมาก โอ้โห
อยากลองไหมครับ
นี่ นุ่มไหมคะ ต้องถามคนข้างๆหรือเปล่าคะ <laughs> สู้เขาค่ะกำลังใจมาแล้ว
ก็ ไม่รู้สิ เดี๋ยวไว้กอดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอก
ว้าว นี่ไงสองคู่แรกยังฟินขนาดนี้ แล้วฝั่งทางด้านนี้ล่ะคะเขาตอบกันมาหมดแล้ว ทายเพื่อนทายเพื่อนสีนี้สีโปรดเลยทายเพื่อน
ของหมายถึงสีผิวใช่ไหม
ใช่สีของเราก็ได้หรืออะไรก็ได้เอาแค่ทำท่าทายให้ดูค่ะทำท่าทายให้ดู
หมายถึงให้ทำท่าทาให้ดู
ใช่เวลาเราทายให้เพื่อนทำไงคะ
เวลาทาให้เพื่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะ
เออ
ปาดเลยเนี่ยปาด
เย้
อ่า
แกล้ง อันนี้ทำแกล้งใช่ไหมคะ
ครับโดนแกล้งครับ
นี่ก็เอ็นดู เอ็นดูเลยแกล้งใช่ไหมคะ
อ่า
เอ็นดู อ่ะ มากันต่อมากันต่อมาที่สีลิปกันบ้างนะ
ก็ของผมเป็นเบอร์06ครับ
คะ ค่ะ
ชื่อบัดดี้ครับ
สวัสดี
ก็ถ้าใครอยากมี buddy อยู่ข้างๆก็
นี่
ใช้เบอร์06นะครับ
เอาละค่ะทีนี้เขาตอบมาทั้ง5คนนี้ไม่มีใครธรรมดาเลยนะคะ
โอ้ย
<laughs>
เอาแล้ว
ยังไงดี
ครับ ก็สีของอูนะครับเป็นสี taupe beige ครับ
ค่ะ
อุ้ย
ใช่
พร้อมเล่นมุกยังผมรอฟังแล้วเนี่ย
<laughs>
taupe beige เนี่ย <coughs> อย่าคาดหวังได้ไหม
สู้เขา
ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ
taupe beige เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ
เออ
ยังไงคะ
รออยู่รออยู่
ผมคิดไม่ออกจริงอันเนี้ยเดี๋ยวพักก่อนครับ taupe base ก็คือเป็นสีที่แบบว่าทาปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะใครเนี่ยก็จะออกมาแบบว่า look แบบเขาเรียกว่าอะไรเข้าเขาเรียกว่าอะไร match ง่ายกับทุกชุดอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า
ก็เป็น feel แบบเท่ๆหน่อยแล้วใช่
น้ำตาลน้ำตาลธรรมชาติ
ใช่ใช่
feel แบบ cool ๆเท่ๆ
ทาแล้ว ทาแล้วนุ่มเลยนุ่มมากเลย
อะไร ทาแล้วอะไรนุ่มคะอะไรนุ่ม ปากนุ่ม
ก็ ปากนุ่มครับ
<laughs> โอ้โห
ผมว่า ด้วยความที่เขาเนี่ยตัวเล็ก ตัวเล็กครับแล้วก็ยิ้มน่ารักอะไรอย่างนี้ แบบตานิดจมูกหน่อยอ่ะ ใช่ผมรู้สึกว่า น้องเซฟครับน้องเซฟ
ว้าว จะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นคู่ของเขาใช่ไหมคะ แล้วคุณเซฟล่ะคะ
ครับก็ คิดว่าใครในนี้น่ากอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
<laughs> ทางนั้นรอแล้วนะ
โห
ทางนั้นรอแล้วนะคะ ทางนั้นรอแล้วนะคะ
เออมันจะมีหมอนั่นอยู่คนหนึ่งครับ เออ ตัวก็จะ
โอ้โห <laughs>
ครับก็
ค่ะ
จะมีอยู่คนหนึ่ง
เฮ้ยใครอ่ะ
ก็
คือผมเดาไม่ถูกเลยตอนเนี้ย
ลุ้น
บูเดายากมากคนนี้
เดายากใช่ไหมคะ
นี่เพราะว่าเขาจะมีความแบบ เบียวๆหน่อย
นั่นสิ
แล้วก็มีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่ะอุ้ย
อ่ะ นิดนึง
นิดหนึ่ง
แต่ว่า ตัวก็นุ่มนิ่มครับก็น่ากอดเหมือนกัน
นี
ก็
่
อยู่ครับ
โอ้ โห
พี่ก็คิดไว้อยู่แล้วล่ะ
<laughs> อย่างนี้ต้องสาธิตไหมคะอ๋อไม่ต้อง อ๋อ <laughs> โอ้โห ทางนั้นพยักหน้าใหญ่เลยอ่ะมากันต่อค่ะ มา
มา
อูอูก่อนเลยค่ะ
ผมเองครับก็ ฝาก โอเคมา
อย่า
รักจะเล่นหรือไม่เอาละ โอเคครับก็ฝาก เพิ่งใช่ฝากที่เพิ่งผ่านมาเลยนะครับที่เพิ่งประกาศไปก็ฝาก Mr. Fanboy ด้วยนะครับ
นะครับ
อ้าว
ก็ แล้วก็อยากจะฝาก ซีรีส์เรื่องอื่นๆในค่ายทุกเรื่องเลยครับก็สามารถไปดู pilot ได้นะครับก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยครับ
ใช
เอ๊
่ แล้วก็ขอฝากดาวด้วยครับ เอ้ย ขอฝากเพลงฝากดาวด้วยครับใช่
อ่า
ก็
ฟังกันหรือยังคะ ฟังกันหรือยังคะ ฟังทุกวันเลย
โอ้ ขอบคุณครับ
นี่อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆ ฟังกันต่อเนื่องอย่าหยุดเลยนะคะ
ครับ
อ่ะค่ะเชิญเลย
ก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี กี่หมื่นฟ้า EP พิเศษครับ
นี
Your Sky of Us The Series นะครับ
่
ก็ขอฝากด้วย
ค่ะ
แล้วก็
ดูมันดิค่ะ เน็ตเจเจอูอูเซฟโทมัสและก้องค่ะ
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
นะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่เลย โอ้โห นี่ ค่ะ นี่เลย โอ้โห
บ๊ายบายครับ
บรรยากาศวันนี้
บ๊ายบาย
ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะคะ กับกิจกรรมจาก 3CE Thailand ของเราวันนี้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามผลงานของพวกเขา